สวัสดีค่ะส้มโอเมียฝรั่งเยอรมันจ้า อัปเดตบ้านค่ะ วันนี้ช่างฟ้าบ่ได้มาเฮ็ดงานนะคะ มีตั้งแต่สร้าง สร้างอัน น้ำสร้างท่อสร้าง สุขาภิบาลเนาะค่ะ มาทำงาน มื้ออื่นช่างฟ้าจั่งค่อยสิได้มา โอ้ไก่ก็มาขึ้นรกแล้ว ตรงนี้ก็คือห้องน้ำของเรานะคะ ยังไม่ได้ทำ เบิ่งบริเวณชั้นสองค่ะ อันนี้ชั้นล่าง ตรงนี้ชั้นล่างนะคะ ห้องโถง ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ก็กว้างอยู่พอประมาณนะคะ ตรงนี้ก็สิเป็น ที่กั้นทีวีนะคะ อันนี้ก็คือผนังทีวี ไอ้แฟงเราบอกว่าเราบ่มักเออเราอยากให้มันสูงเลยค่ะ ตรงผนังทีวีให้มันสูงๆเลย เราบ่อยากปล่อยให้มันโล่งอะนะ เราเลยเฮ็ดอันผนังขึ้นเลยก่อผนังขึ้นเนาะค่ะ ตรงนี้ก็คือหน้าต่าง บริเวณด้านหน้านะคะ บริเวณด้านหน้าก็มี หน้าต่างสองบาน หน้าต่างใหญ่สองบานแล้วก็ประตูใหญ่เนาะค่ะ อันนี้คือประตูใหญ่ อันนี้คือหน้าต่าง หน้าต่างสองบาน ตรงนั้นก็คือห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ ยาวไปถึงสุดตรงนี้เลย สุดสุดสุดตรงนี้เลยนะคะ นี่ก็นี่ก็คือห้องนอนของเรานะคะ ตรงนี้พญายแฟงแล้ววัน กาไว้มันบอนั่นนะคะ ฉาบบอนี่บัดใด บัดยามทาสีแล้วคนมาโปะอีกรอบหนึ่งโปะทีหลังอันนี้ก็คือกระเบื้องหลังคานะคะ จะต้องเวลาเพิ่นสาบเอ่อ เวลาเพิ่นใส่ฝาใส่หยังเสร็จแล้วเพิ่นก็ต้องไปปิดหลังคาให้ค่ะ อันนี้หลังคาส่วนที่เหลือที่จะต้องปิดทีหลังนะคะ ตรงนี้ก็คือห้องนอนอีกห้องหนึ่งห้องแรกนะคะ ห้องด้านหน้า ด้านหน้าของเราก็จะมีห้องนอนนี่หน้าต่างสองบานใหญ่นะคะ อันนี้หน้าต่างสองบานใหญ่ หน้าต่างสองบานใหญ่ อันนี้ก็มองไปด้านหน้าก็จะเป็นตรงนี้คือบริเวณด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของเราก็จะมีหน้าต่างหน้าต่างใหญ่สองบาน ตรงนี้ก็คือหน้าต่างแล้วก็ประตูใหญ่ หนึ่งบานนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นห้องครัวห้องครัว <laughs> ห้องครัวนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างบานกระทุง แต่ว่ามันจะเป็นจะให้เป็นบานตายเนาะค่ะบ่เฮ็ดกระทุงเพราะว่า ไอ้แฝงเราย่านยุงเข้าแล้ววะ <laughs> อันนี้ก็บริเวณด้านหน้า ใส่ไฟใส่อย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะสวิตช์ไฟเต็มหมดเลยนะคะ ทุก ทุกหม่องอะที่เป็นปล่องไฟอะค่ะใส่หมดแล้ว นี่เพิ่นก็เดินท่อน้ำให้เรียบร้อยได้อค่ะฝั่งนี้ อันนี้คือห้องครัวของเรานะคะ เดินท่อ ท่อน้ำเสียเรียบร้อย ดูฝั่งนี้นะคะ ก็จะออกมาฝั่งนี้เลย นะคะ ท่อน้ำเสีย สวิตช์ไฟพร้อมนะคะ แต่ยังไม่มีไฟ อันนี้คือห้องครัว อีสานห้องครัวไทยของส้มโอนะคะ ตรงนี้คือห้องครัวไทยส้มโอนะคะ เดินท่อน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะ มาดูตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้ก็คือห้องซักล้างของเรานะคะ มีท่อระบายน้ำตรงนี้จากชั้นบนห้องน้ำชั้นบนนะคะ อันนี้ก็คือท่อสุขาภิบาล จากชั้นบนลงมาชั้นล่างนะคะ แล้วก็ต่อ เจาะผนังพื้นชั้นล่างลงไปใต้ถุนนะคะ อันนี้ก็คือห้องน้ำใหญ่ของเรา ท่อน้ำเดินท่อน้ำเสร็จเรียบร้อย ดีเลิศมากเลยค่ะ นี่คือห้องน้ำใหญ่ มีหน้าต่างบานกระทุ้งพร้อมค่ะ หน้าต่างระบายอากาศห้องน้ำ <laughs> บานใหญ่เลยนะคะ เอ่อห้องน้ำเขานี่ซีน เอ่อ เปิดต่อเข้าหากับห้องเอ่อห้องซักล้างได้เนาะค่ะ อันนี้ก็คือห้องซักล้างของส้มโอ ห้องเครื่องซักผ้าห้องซักผ้าซักหยังเนาะค่ะ เรามาดูห้องโถงใหญ่นะคะ เอ่อ ตรงนี้ก็คือห้องโถงใหญ่ ก็กว้างแน่อยู่ค่ะ แต่ว่ายังนึกบ่ออกว่าสิตั้งโซฟาใส่ ตรงนั้นมันก็ติดประตูห้องน้ำอ่ะบ่รู้ว่าจะตั้งโซฟาตรงไหนที่จะตั้งซื่อกลางนี่เลย ตั้งโซฟาซื่อกลาง โอ้ยจะไปจะสิไปตั้งใส่เนาะค่ะ หรือสิเอาโซฟาน้อยๆตั้งมุมนี่ <laughs> บ่จักเนาะ ดูก่อนดูก่อน ตรงนี้ก็คือห้องอีกห้องนอนห้องหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็คือห้องนอนเราห้องหนึ่ง ก็บ่ค่อยกว้างปานใดแต่ว่ายาวค่ะ ยาว หน้าต่างก็สิคล้ายๆกันเนาะค่ะ หน้าต่างบานใหญ่สองบาน สองบาน นี่บานหนึ่งบาน มีบานกระทุงน้ำแต่ว่าสิใส่เป็นหน้าต่างอันบานตายเลยค่ะบ่กระทุงอะนะ เพราะว่าเฮ็ดไว้เพื่อแสง แสงเขาซื่อๆ ตรงนี้ก็สิมีวิวสระว่ายน้ำเนาะค่ะ เอ่อ สระว่ายน้ำไอ้แฟงแล้วสิยกระดับขึ้นสูง สูง เอ่อ เท่ากับพื้นบ้านนะคะ แล้วสิยกลง แล้วสิยกระดับอีกประมาณเมตรหนึ่งให้มัน อัน ให้มันอ่ะเสมอกับสระว่ายน้ำพอดีเลย แบบว่าคล้ายๆว่าสระว่ายน้ำกับอันพื้นบ้านนะคะเสียมันเสมอกันเลยสินะคะให้มันให้มันแล่นเข้าหากันได้พอดีนะคะ นั่นแหละความหมายของเรา เพราะว่าบ้านมันเป็นบ้านยกสูงมันบ่ ก็เลยอยากเฮ็ดเอ่อยกยกระดับขึ้นประมาณเมตรหนึ่งจังซี่นะคะ ให้มันเสมอกับพื้นบ้านพอดีเลยเนาะค่ะ เอ่อช่องตรงนี้เป็นหยังคือเป็นจั่งซี้วะติไอ้แฟงว่าเฮ็ดช่องตรงเนี้ยไว้สำหรับเอ่อตัวอหย่างแอร์นะคะ ตัวแอร์ข้างข้างนอกอะนะคะ ที่ตั้งที่ตั้งตัวแอร์หนูสมโอก็ยังคิดว่ามันเปลียงพื้นที่อะนะบ่น่าสิไปอันเฮ็ดไว้สำหรับหม้องแอร์ตั้งเลยค่ะหนูว่าเอาเอาติดฝาผนังก็ได้อันบ่ตัวแอร์เนี่ยเสียพื้นที่ใช้งานเลยตรงนี้นะคะ ตรงนี้ด้านนอกแล้วก็สิเป็นเป็นหม่องตั้งแอร์ข้างล่างอะนะคะ ข้างนอก ก็สมโอคิดว่ามันบ่จำเป็นนะคะเนาะเสียพื้นที่ แล้วบางนี่บางนี่ก็สิเป็นตู้ไว้สภาอหย่างสินะคะ เป็นตู้ไว้สภาอหย่างแบบนี้ ตรงนั้นก็สิเป็นห้องนอนยาวค่ะ แต่ว่าบ่กว้างปานใดเนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ตรงนี้อนาคตข้างหน้าน่าจะได้ปิด หรือจะไม่ปิดนะคะ เอ่อ ใต้ถุนบันได ลองเบิ่งไปเรื่อยๆก่อนค่ะ ยังตอบตัวนี้ยังพอได้ได้ ตอบตัวนี้ยังไม่ได้นะคะ อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง อันฉาบ skim coat เนาะค่ะ มันก็จะ มันก็จะเนียนจะนี่ก็กัน อืม ไปเราไปดูข้างบนนะคะ ดูไก่ ไก่มันมากินลำ <laughs> วันนี้เสนอภาษาไทยเหรอคะ ไปค่ะ ดูชั้นบนค่ะ ว่าเป็นไงนะคะ อันนี้คือ บริเวณด้านหน้านะคะ นี่คือบริเวณด้านหน้า ชมวิวป่าอ้อยนะคะ สวยงาม บรรยากาศนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น ระเบียงนะคะ ระเบียงด้านหน้า มีเสาระเบียงใหญ่มาก <laughs> แบบต้นใหญ่มากนะคะ เสาระเบียง สี่ต้น ด้านหน้ามีเสาระเบียงสี่ต้นนะคะ ก็จะมีหน้าต่างใหญ่สองบาน แล้วก็ประตูบานเลื่อน
เพลงมาค่ะ ใช้เสียงบ่ได้ต้องตัด ตัดเป็นภาค เป็นภาคเสียงเอาเนาะค่ะ เอ่อ ตรงระเบียงของเราก็ เอ่อ เสาต้นระเบียงนี่คือใหญ่ค่ะ อันนี้คือวิวบริเวณหน้าบ้านเนาะค่ะ อันนั้นก็คือบริเวณด้านหลังฝ้าของเราก็ ฝ้าของเราก็ เอ่อ ภายในก็ถือว่าเสร็จแล้วเนาะค่ะ ชั้นสองภายใน เอ่อ เหลือตั้งแต่ อั่น ฝ้า ฝ้ารอบนอกเนาะค่ะ เพิ่นก็จะต้องตั้งหลังร้าน ตั้งหลังร้านแล้วก็ ตีฝ้ารอบนอกเนาะค่ะ ชั้นสองเนี่ย ฝ้า ฝ้าชั้นสองภายในน่ะถือว่าเสร็จแล้ว แต่ว่าเหลือแต่รอบนอกค่ะ เอ่อ มาเบิ่งตรงนี้ช่างเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เจาะเนาะค่ะ เจาะ อั่น ท่อน้ำ เจาะท่อน้ำให้เพิ่นว่า เอ่อ เจาะยามใดก็ได้ดอกมันบ่ได้ยากว่าซั้นว่า เจาะคราวเดียวเพิ่นว่าเนาะค่ะ อันนี้ช่างเพิ่นก็เริ่ม เริ่มตีฝ้ารอบนอกแล้วค่ะ แต่ว่า เอ่อ ได้หน่อยหนึ่งแล้ว เนาะค่ะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ตีฝ้ารอบนอกนี่ก็ยากกว่า เอ่อ ฝ้าภายในเนาะค่ะ เพราะว่ามันได้ตั้งหลังร้านได้ เอ่อ สูงน่ะค่ะ งานสูงเนาะ ฝ้ารอบ ฝ้าภายในก็ถือว่าโอเค พอใจ <laughs> ในระดับหนึ่ง นี่ก็คือห้องน้ำอีกห้องชั้นบนนะคะ แต่ว่า มันยังมีของอยู่ข้างในอยู่ ช่าง ช่างสุขาภิบาลเพิ่นยังบ่ได้มาเฮ็ดให้เนาะค่ะ ฝากกดติดตามส้มโอเมียฝรั่งเยอรมันแหน่เด้อค่ะ เดี๋ยวอัปโหลดคลิปหน้าให้เบิ่ง